ตั้งชื่อต๊อกต๊อกแบบ Gen Z
ไม่ไหมไม่ไหมไหม
น้องพยูนไม่ได้ฆ่า
มึงวัดได้เหี้ยมาก
น้องปอนนอนหงาย
<laughs>
เปรี้ยวไม่ใช่ชื่อแต่คือกลิ่นตัว
น้องแป้นเอาอยู่
ไม่ใช่ Gen Z
ชื่ออันอันแต่มีอันเดียว
อนุทินผัดธรรมนัสแจกแดกโดยชาดา
ลองหมายสาร
บอลไม่ได้รับแทง
แมงมุมไม่ชักใยแต่ชัก
มาเบลพิกซี่ทอยสตอรี่พิกซ่า
อะไรก็ได้แล้วนี่หว่า
ชื่อกุ้งแต่แพ้กุ้ง
จินตลาล่า
ชมพู่แม่น้องเกล
ชื่อชมพู่เหมือนกันแต่จนกว่าเขามาก
อยู่อังกฤษชื่อแซนดี้ อยู่ไทยชื่อแสนดี
พระเกศเทศภาษากระเทย
ลูกนกที่อกหักบ่อย
โอกาสเขียนด้วยสอเสือ
น้องพลอยซอยิก
เป่าปีไปเธอ
ดาราสาวตัวย่อนอ
ๆ โบเป็นลูกสาวคนโตของที่บ้าน
ตะวัน ฉาย แสง
น้องเนนน้อยค่ะ
ปอนกับบอยไม่ใช่บอยประกรณ์
และนี่ก็คือ